ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ลงทุนทุกท่าน วันนี้บลจ.ทาลิสมีกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะ มานำเสนอ 2 กองทุนค่ะ บลจ.ทาลิสวันนี้เรามาในธีมหุ้นไทยค่ะ เป็นกองแรกนะคะ ก็คือกองทุนเปิดทาลิส Flexible เพื่อการเลี้ยงชีพค่ะ TLFLEXRMF ค่ะ ความน่าสนใจของการลงทุนในกองนี้นะคะ เป็นกองทุนที่มีความยืดหยุ่นค่ะ หมายความว่าในสถานการณ์ที่มีความผันผวน ผู้จัดการกองทุนสามารถพิจารณาลดสัดส่วนการลงทุนในตราสารทุน และถือครองเงินสดได้ในระดับสูงนะคะ ในช่วงที่ถือครองเงินสดในระดับสูงนะคะ ก็เพื่อรอจังหวะในการลงทุน สามารถทำให้สามารถสร้างโอกาสในการลงทุนในช่วงที่ภาวะตลาดค่อนข้างผันผวนนะคะ อีกอันนึงค่ะ สามารถป้องกันความเสี่ยงจากตลาดหุ้นขาลงและสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้ค่ะ เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการลดความผันผวนของผลตอบแทนในขณะที่ตลาดหุ้นมีความไม่แน่นอนค่ะ เรามาดูอัตราผลตอบแทนของ Flex RMF กันนะคะ 5 เดือนที่ผ่านมาของปีนี้ค่ะ เราทำอัตราผลตอบแทนได้ 7.71% ในขณะที่ Benchmark อยู่ที่ 0.79 นะคะ 1 ปีย้อนหลังได้อัตราผลตอบแทน 17.73 Benchmark อยู่ที่ 3.7 นะคะ 3 ปีย้อนหลังค่ะ ได้อัตราผลตอบแทน 24.15% Benchmark อยู่ที่ 10% และ 5 ปีย้อนหลังนะคะ เราได้อัตราผลตอบแทน 22.84% Benchmark อยู่ที่ 18% ค่ะ ตั้งแต่จัดตั้งกองมานะคะ เราได้อัตราผลตอบแทน 24% นะคะ Benchmark อยู่ที่ประมาณ 23% จากสไลด์นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทุกช่วงเวลาของที่เราบริหารกองนี้นะคะ อัตราผลตอบแทนของเรานะคะ ชนะ Benchmark ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ ถัดมาเรามาดูสัดส่วนการลงทุนนะคะของ Flex RMF กันนะคะ หลักๆค่ะ เราให้น้ำหนักการลงทุนใน sector ของกลุ่มพาณิชย์นะคะ 20% ค่ะ แล้วก็ให้ในน้ำหนักในกลุ่มของการสื่อสารนะคะ อยู่ที่ประมาณ 13.95% และถัดมาเป็นกลุ่มของเงินทุนและหลักทรัพย์ค่ะ ให้น้ำหนักการลงทุนอยู่ที่ประมาณ 13.12% นะคะ ทางด้านขวามือค่ะ เรามาดู 5 อันดับแรกนะคะ บริษัทที่เราลงทุนสูงสุดในพอร์ตของ TLFLEXRMF นะคะ ก็ได้แก่ Force Smart Service นะคะ ลงทุนอยู่ที่ประมาณ 7.7% นะคะ Force Corporation ค่ะ ลงทุนอยู่ที่ประมาณ 7.34 นะคะ ศรีสวัสดิ์ค่ะ ลงทุนอยู่ที่ประมาณ 5.5% ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เราลงทุนอยู่ที่ประมาณ 4.96 และสุดท้ายซิงเกอร์ค่ะ เป็นลำดับที่ 5 เราลงทุนอยู่ที่ประมาณ 4.95% ค่ะ กองทุนนี้นะคะมีความเสี่ยงระดับ 6 ค่ะ ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผล ซื้อครั้งแรกและครั้งถัดไปนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ สามารถซื้อได้ทุกวันทำการนะคะ ในเวลา 8 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ การรับเงินค่าขายคืนค่ะ สามารถรับเงินค่าขายคืนภายใน T+3 ค่ะ ถัดมานะคะอีกกองหนึ่งนะคะที่บลจ.ทาลิสนะคะ เลือกมานำเสนอให้กับผู้ลงทุนนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็คือกองทุนเปิดทาลิส Mid-Small Cap หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ตัวย่อ TLMSEQRMF ค่ะ ความน่าสนใจของกองทุนนี้นะคะ เป็นการลงทุนในหุ้นขนาดกลางและหุ้นขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ในช่วงแรกของการเติบโตในวัฏจักรนะคะ จึงสามารถที่จะขยาย ตัวได้อย่างก้าวกระโดดนะคะทำให้มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะคะ ประกอบกับหุ้นขนาดกลางและหุ้นขนาดเล็กกลุ่มนี้ค่ะ ยังเป็นหุ้นที่มีโอกาสได้รับประโยชน์จากการควบรวมกิจการกับบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กกลุ่มนี้นะคะ มีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาวค่ะ และความน่าสนใจประการสุดท้ายนะคะของหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กกลุ่มนี้นะคะ ก็คือราคาหุ้นค่ะ สามารถปรับตัวขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินจากต่างประเทศค่ะ ถัดมาเรามาดูกรอบการลงทุนนะคะ เราเลือกลงทุน ในหุ้นขนาดกลางและหุ้นขนาดเล็กนะคะ หรือหุ้นนอกเซ็ต50 โดยใช้วิธี Stock Selection ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนที่เราใช้ในการบริหารพอร์ตการลงทุนนี้นะคะ ผู้จัดการกองทุนใช้กลยุทธ์ Bottom Up เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวค่ะ อีกทั้งยังกระจายการลงทุนนะคะ ในหลากหลายอุตสาหกรรมเพื่อลดความผันผวนจากการลงทุนค่ะ เรามาดูสัดส่วนนะคะ การลงทุนใน MSEQRMF กันนะคะ เรากระจายการลงทุนนะคะใน sector ของ สื่อกลุ่มสื่อสารค่ะ อยู่ที่ประมาณ 19.47% นะคะ กลุ่มของพาณิชย์ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 13.90 นะคะ และลงทุนในเงินฝากนะคะ อยู่ประมาณ 9.73% ค่ะ ถัดมาทางด้านขวามือค่ะ เป็นหลักทรัพย์ที่ลงทุนในกองของ MSEQRMF นะคะ ก็คือ Force Smart Corporation ค่ะ เราลงทุนอยู่ที่ประมาณ 8.22 นะคะ Force Smart Service นะคะ เราลงอยู่ที่ประมาณ 7.37 บางกอกเชน เซนเมดและ J-Mart นะคะ เราลงให้น้ำหนัก Average อยู่ที่ประมาณ 4% ค่ะ ถัดมาเรามาดูผลตอบแทนนะคะ เนื่องจากกองนี้ค่ะ เราจัดตั้งขึ้นมานะคะ ในช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นผลตอบแทนเราอาจจะมีได้ไม่ครบทุกช่วงเวลานะคะ หลักๆเรามาดูใน 5 เดือนแรกของปีนี้นะคะ เราทำอัตราผลตอบแทนของกอง TLMSEQRMF ได้ 7.1% นะคะ Benchmark อยู่ที่ 0.41 นะคะ 3 เดือนย้อนหลังค่ะ ได้อัตราผลตอบแทนนะคะ 9.05 ค่ะ และตั้งแต่จัดตั้งกองมานะคะ ผลตอบแทนกองนี้นะคะ ประมาณ 6 เดือนค่ะ ได้อัตราผลตอบแทน 10.86% ค่ะ ความเสี่ยงของกองนี้นะคะ เป็นความเสี่ยงระดับ 6 ค่ะ ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลค่ะ ซื้อครั้งแรกและครั้งถัดไปนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ สามารถซื้อได้ทุกวันทำการในเวลา 8:30 นจนถึงบ่าย 3:30 นค่ะ รับเงินค่าขายคืนค่ะ ภายใน T+3 ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะสำหรับกองทุนภาษีที่ทาลิสมอบจะมานำเสนอให้กับผู้ลงทุนในวันนี้นะคะ ก็คือลูกค้าค่ะที่มีความประสงค์ที่จะโอน LTF RMF SSF นะคะ และหรือเลือกลงทุนใน SSF RMF นะคะ ระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึง 30 ธันวาคม 2565 นะคะ ทุกๆการลงทุน 25,000 บาท รับหน่วยลงทุน TLMMF 50 บาท จากบลจ.ทาลิสค่ะ โดยสามารถรับสูงสุดได้ไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ช่องทางการเปิดบัญชีเพื่อลงทุนกับบลจ.ทาลิสนะคะ ท่านผู้ลงทุนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TALIS นะคะ www.talisam.co.th นะคะ โดยเลือกการเปิดบัญชีออนไลน์ผ่าน e-account opening ได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านผู้ลงทุนต้องการให้เจ้าหน้าที่การตลาดของบลจ.ทาลิสเป็นผู้แนะนำนะคะ ก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 020150222 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งในการซื้อขายกองทุนของบลจ.ทาลิสนะคะ ก็ท่านผู้ลงทุนสามารถติดต่อ WealthMagik ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนการขายกับบลจ.ทาลิสได้เลยค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการนำเสนอกองทุนของบลจ.ทาลิสนะคะ ที่นำมาเสนอให้กับผู้ลงทุนในวันนี้ ในธีมหุ้นไทยค่ะจำนวน 2 กองทุนค่ะบลจ.ทาลิสขอขอบพระคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณอิสรีมากเลยนะคะที่มาแนะนำ2กองทุนในวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยบลจ.ทาลิสมาในธีมหุ้นไทยเลยนะคะมี2ตัวค่ะคือ TLMSEQRMF นะคะก็คือเน้นลงทุนในหุ้นไทยก็ขนาดกลางและเล็กนะคะกระจายการลงทุนในอุตสาหกรรมนะคะส่วนอีกตัวเนี่ยเป็น TLFLEXRMF ค่ะก็ลงทุนในหุ้นตราสารหนี้แล้วก็เงินฝาก นะคะ แล้วกองทุนหุ้นไทยทั้งสองตัวนี้เนี่ยคืออยากทราบว่ามันแตกต่างกันยังไงคะถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยจะเข้าเลือกกองไหนดี
ค่ะ ก็ความแตกต่างของกองทุนทั้งสองกองนี้นะคะ ก็คือขออนุญาตแยกเป็น2กองก่อนว่ากอง TLMSEQRMF นะคะ ผลตอบแทนของเขาค่ะ ค่อนข้างที่จะหวือหวามีความผันผวน เพราะว่าเราเน้นการลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเราเลือก Stock Selection ในกลุ่มของ Set 50 หุ้นนอก Set 50 นะคะเรา Stock Selection ในกลุ่มหุ้นนอก Set 50 ดังนั้นค่ะจึงเหมาะที่จะเป็นการกระจายการลงทุนให้กับผู้ลงทุนที่ลงทุนในกองทุนรวมตราสารทุนอยู่แล้วนะคะแล้วแบ่งสัดส่วนการลงทุนในกองทุนที่ ผู้ลงทุนลงนะคะ มากระจายการลงทุนในกลุ่มของหุ้นเล็กนะคะ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนโดยรวมให้กับพอร์ตการลงทุนของผู้ลงทุนค่ะ อีกกองหนึ่งนะคะ ความแตกต่างของ TLFLEXRMF นะคะ เป็นการลงทุนในหุ้นขนาดกลาง ขนาดเล็ก และขนาดใหญ่นะคะ ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน และในบางช่วงเวลาค่ะ ผู้จัดการกองทุนสามารถ ลดระดับการลงทุนในตราสารทุน ถืออีกฝั่งหนึ่งก็คือถือครองเงินสด เพื่อรอจังหวะในการลงทุนนะคะ ในภาวะที่ตลาดมีความผันผวน ดังนั้นค่ะกอง Flex RMF จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในตลาดทุนที่มีความผันผวนต่ำกว่าค่ะ ก็จะตอบคำถาม ที่ท่านวิทยากรส่งคำถามมาค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณอิสรีมากเลยนะคะ แล้วก็บลจ.ทาลิสนะคะ ที่มาแนะนำกองทุนเด่นๆ RMF ให้เราในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ